ดนตรีเกิดจากจังหวะของอะไรก็ได้รวมถึงเสียงเต้นของหัวใจด้วยนะคะ เมื่อบริเจตโซวาค่ะ นักบำบัดโรคจากรัฐมิชิแกน ใช้ stethoscope แบบพิเศษค่ะ ฟังเสียงหัวใจของคนไข้เด็ก แล้วก็อัดออกมาเป็นเสียงได้ ซึ่งเธอจะนำมาผสมผสานเป็นบทเพลงต่างๆนะคะ ที่เธอร้องหรือว่าเล่นกีตาร์ประกอบ ส่งคืนให้กับพ่อแม่ของเด็กๆ แทนของขวัญค่ะ ซึ่งก็เป็นการย้ำเตือนแหละว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกๆนะ เสียงหัวใจของพวกเขาก็ยังคงเต้นอยู่ แทนกำลังใจให้พ่อแม่ต่อสู้โรคร้ายไปด้วยกันค่ะ โซว่าได้ไอเดียการอัดเสียงหัวใจมาจากศูนย์พยาบาลที่เธอเคยไปฝึกงานนะคะ ซึ่งเธอเนี่ยต้องสอนให้พนักงานที่นั่นใช้เครื่องมือต่างๆในการอัดเสียงหัวใจ ก็เลยลองนำมาประกอบกันกับบทเพลงดูค่ะ ซึ่งเพลงที่โซว่าใช้อัดประกอบนะคะ มีตั้งแต่เพลงเด็กกล่อมสุดฮิตอย่าง You Are My Sunshine ไปจนถึงเพลงดังของ Katy Perry Taylor Swift แล้วก็ Miley Cyrus แต่ว่าบางคนนะคะ นอกจากเพลงดังเนี่ยก็มีการเลือกเพลงโปรดของพ่อแม่ด้วย บางครอบครัวค่ะมีการขอเพลงอย่างเช่นเพลงทีมของภาพยนตร์นักสู้เรื่องร็อกกี้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งเธอก็ส่งต่อผลงานให้กับพ่อแม่ไปแล้วมากกว่า 70 รายนะคะ ทุกคนเนี่ยบอกเหมือนกันหมด ว่าชอบแล้วก็นำกลับไป
It brings joy.
เปิดฟัง
It makes me happy to hear that heartbeat and know that she's
อย่างเช่นคน นี้นะคะคิมเบเซอร์ค่ะ ที่เธอเนี่ยมีลูกสาว
strong and healthy in here, and we've made it through some rough patches early on in her life.
คลอดก่อนกำหนดแล้วก็ยังมี อาการของดาวน์ ซินโดรมแล้วก็หัวใจบกพร่องด้วย แต่ว่าทุกครั้งนะคะที่ได้ยินเสียงหัวใจของลูกเนี่ยคุณแม่ก็รู้สึกว่าแหมช่วงแรกในชีวิตจะเริ่มขึ้นอย่างกระท่อนกระแท่น แต่ในที่สุดก็เป็นสัญญาณย้ำเตือนว่าทั้งคุณแม่และลูกก็ผ่านมาด้วยกันได้นะคะ